สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
เจ๊ตู่ของแท้บ่แม่นเจนุชว่าติ
ของแท้
ได้ยินข่าวเนาะเจ๊ได้ยินข่าวว่าแม่เจ๊ตู่นี่เสีย
เพิ่นเพิ่งจะเสียหว่างวันที่ห้า
ก็ขอแสดงความเสียใจนำเด้อเจ๊เด้อ
วันที่ห้า
เสียใจด้วย
จ้า
จ้า
นะ
ผู้อยู่ก็สู้ต่อไปเนาะ
สู้แล้ว ผู้อยู่นี่แหล้วสู้เทิงคิดฮอดเทิงเทิงสู้เนาะพี่น้องเนาะผู้ใดก็
อืมเราไป
เออ
สบายแล้ว
เพิ่นละไปสำบายเจ้าของนี่แหล้วบัดนี้
คิดฮอดเพิ่น
คิดฮอดเพิ่นแต่ว่าตั้งแต่ผัดตายบ่ฝันเห็นจักเที่ยลูกหลานบ่ฝันเห็นจักคน
อ้าว
อืม
เพราะว่าพ่อใหญ่ฝันเห็นผู้เดียว
พ่อเจ้าบ่
แม่นเพราะว่ามื้อมื้ออั่นหงายพาข้าวแล้วหงายพาข้าวแล้วก็คือเพิ่นก็เอาพ่อใหญ่มาไว้อุดรเลยเดะมาดองแปนเลยบัดนี้ซุมลูกก็แตกกระจายกันไปหาเฮ็ดงานเนาะถามไผก็บ่มีผู้ฝันเห็นจักคนบ่มีผู้ฝันพ้อจักคน
อืม
แต่อั่นแต่ผู้พ่อน่ะฝันเห็น เพราะว่ารู้เลยว่าเป็นหยังคือรู้ว่าเพิ่นห่วงพ่อเพิ่นย้านลูกบ่เบิ่งพ่อ
อืม
ใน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 ความตอนที่เพิ่นสิเสียเนาะได้มาบอกเพิ่นตอนนั้นมาบอกขึ้นธูปขึ้นหยังบอกเพิ่นพร้อมขอของรักษาเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเป็นฝ้าฝ้านี่ถ้าจะถ้าจะตายนี่คันคือของรักษาบ่ให้ตายก็คือตายบ่ได้
อืม
อืมเป็นจั่งใดเจ๊
ฝ้า
ค่ะ
คือแบบเราเราต้องขอของรักษาเพิ่นก่อน
อืม
บัดนี้กลับมาฮอดตอนนั้นไปกับมนทกาญเนาะ
อืม
ได้กลับมากะทันหันมามาฮอดก็เลยมาขอของรักษาเพิ่นแล้วก็มาบอกเพิ่นบอกว่าพ่อนี่ก็สิเบิ่งสิแยงเอาดอกน้องนุ่งก็สิเบิ่งเอาดอกบ่ต้องห่วงหยังทั้งสิ้นบอกเพิ่นน่ะบัดนี้อั่นได้พอสามสิบนาทีบ่เพิ่นก็ไปแสดงว่าเพิ่นรอเราขอขมาแล้วก็มาบอกขอของรักษาเพิ่นแล้วเพิ่นก็ไปเลยว่าอย่าให้เลาทุกข์เลาเลาลำบากหลายเหลือโตนเลาซั้นดอกหันใจก็พอแงบแงบนี่ซั้นดอก
แม่เลาทรมานล่ะติ
แม่นเลาทรมาน
ค่ะ
บัดนี้พอถามไผก็บ่ฝันมีมีมีหลานอีอีอยู่นำพ่อพ่อนี่ล่ะฝันผู้หนึ่งว่าไอ้ปู่น่ะมันฝันเห็นเห็นยายผู้ใหญ่อ้วนขาวผู้บักงามแต่ว่าบ่เว้าว่าซั้นว่าผู้พ่อนั่นฝันเห็นได้เว้ากันผู้พ่อนั่นบอกว่าอั่นฝันเห็นเพิ่นแล้วนั่นก็เลยว่าอั่นเจ้าอั่นไปซะเฒ่าเจ้าอย่ามาห่วงข้อยเถาะว่าซั้นข้อยบ่เอาเมียใหม่ดอกว่าซั้นว่าเจ้าไปดีซะไปอั่นทางของเจ้าซะอยู่ไผอยู่มันซะข้อยบ่เอาเมียใหม่ดอกเจ้าหวิดทุกข์หวิดยากแล้วว่าซั้นว่าคันเจ้าอยากอั่นห่วงข้อยแบบนี้เจ้าบอกเลขข้อยให้ข้อยถูกหั้นเป็นหยังว่าซั้นผู้พ่อ
ในฝัน
ในฝันพ่อก็แฮ่งเป็นคนมักเลข
จ้า
ไปถามเลขเอานำเลาเนาะเลาก็เลยบอกสามโตขอลอ
อืม
ข้อยเลยข้อยเลยว่าตั้งแต่ตั้งแต่ตอนที่เลาเป็นคนน่ะ
อืม
ผู้ผู้แม่นี่สิเป็นผู้ฝัน ผู้พ่อสิเป็นผู้ซื้อ เพิ่นสิถูกสามตัวตลอดเดะ ถ้าถูก
ถ้าเพิ่นยังบ่เสียน่ะ
แม่น แต่ว่าโดนโดนเพิ่นสิฝันเที่ยหนึ่ง แม่นี่ เอ๊ย แม่นี่โดนโดนสิฝันเที่ยหนึ่ง ถ้าฝันปุ๊บนี่คือได้สามตัวเลย บัดทีนี้เพิ่นมาบอกในฝันนี่ตอนที่เพิ่นเป็นผีแล้วนี่ มันสิแม่นบ่ซั้นเดะ ความคิดว่าน่ะ นี่เราก็ยังรอลุ้นกันว่ามันสิแม่นบ่แม่นเนาะ พร้อมที่สิฟังตัวเลขไปพี่น้อง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วบ่
พร้อมแล้วค่ะ
เสียงคือแหบแท้ติ
เอ้าบ่ได้เฝ้าโอน
เป็นอิหยัง
<laughs> บ่ได้นอน ข้อยเฝ้าแม่หมดคืนแล้วก็เพิ่นเสียก็นั่งจุดธูปหมดคืน
ที่
แนวเพิ่นมีลูกสองคนเนาะ ผู้หนึ่งก็แล่นทางหนึ่ง ผู้หนึ่งก็อยู่เฝ้านะ
อืม
บัดนี้ผู้เฒ่าเพิ่นก็เฝ้าแหน่เพิ่นก็นอนแม่นบ่ล่ะ ผู้เราบัดย้านธูปแม่หมดก็ต้องนั่งเฝ้าจั่งซี้แหม
ก็เป็นผู้รักผู้ค้ำอยู่หัน
นั่นล่ะ แม่นผู้ค้ำอยู่หั้นให้ว่า
จนงานแล้ว
นี่เสียง เสียงคืนเดะนี่ มนทการไปงานยังบ่มีเสียงเลยเห็นบ่มื้อนั้นเว้านำมนทการก็พอแงบแงบนี่
เสียงขึ้นบัดนี้
เสียงคืนเดะนี่คืน
ขึ้นมาแน่แล้ว
อั่น ผู้พ่อเพิ่นเลยว่า ไอ้คันเจ้า อั่น ห่วงข้อยน่ะให้เจ้าบอกเลขข้อยให้ข้อยถูกนั่นเป็นหยังว่าซั้นว่า บัดนี้เพิ่นเลยว่า คันซั้นก็ซื้อเอาซะเด้อว่าซั้น ศูนย์เจ็ดสาม เว้าแล้วแล้วก็ย่างหนีเลยว่าซั้น
อืมบาด
เม็ดเดียว
อันนี้เลขผีบอกเนาะ
แม่น
ยายบ่
เพิ่นตายวันที่ห้า
ค่ะ
อืม
เลขฝาโลงเพิ่นห้าห้าสี่ เลขบักเขือสามห้า เลขขันน้ำมนต์นั่นสามเจ็ด แต่ว่าอั่น อั่นตัวที่ครึ่งครึ่งนี่ก็ตีใส่ศูนย์คือกัน ก็คิดว่าเพิ่นมาบอกเลขขันน้ำมนต์เลยล่ะศูนย์เจ็ดสาม
ศูนย์เจ็ดสาม
ใจขึ้นพี่น้องใจขึ้น
เม็ดเดียว
ใจขึ้นแล้วห่าลางคน
ใจขึ้นยอมยอม
เม็ด แต่ว่าก็อย่าลืมว่าผีบอกโหน คนบอกขึ้น พิจารณาเอา
แต่ว่าเพิ่นก็มาบอกเพราะ
ศูนย์เจ็ดสาม
แม่น
ตานี่แค่สามตัว
แม่นบอกแค่ศูนย์เจ็ดสามเม็ดเดียว
เพราะว่าตานี่เราก็เป็นคนมัก
เจ็ดสาม
มักเลข ผู้ผู้แม่นี่สิเป็นผู้ฝันตอนตอนที่ยังเป็นคนน่ะ
เราเป็นคนมักเลข อืม
อ่าตอนเพิ่นอยู่นำกัน
ผู้ผู้ผู้พ่อนี่สิเป็นผู้ซื้อ
อืม
พ่อนี่ไปหยิบลอตเตอรี่ฮอดถูกฮอด อั่น หยิบสามตัวนี่ถูกฮอด ไอ้ ไอ้ลอตเตอรี่ อั่น
แรกหน้า
รางวัลที่สาม
โอ้
ได้แปดหมื่นบาท
โอ้เราเคยได้ฮอดรางวัล
โอ้ เราเคยได้
อืมแล้วเคยได้
นั่นละเราเคยฝันได้สามโตตลอดผู้แม่เนี่ย
ชุดนั้น เจ๊ตู่เว้าให้ฟังอยู่ชุดนั้นเนาะได้แปดหมื่นเนาะ
เออ แม่นได้ได้เคยเว้าให้เบิกทรัพย์ฟังอยู่
เออ เคยเว้าอยู่ ได้แปดหมื่น
ได้แปดหมื่นบาท บัดนี้ผู้แม่ที่เป็นผู้ฝันบ่แม่นผู้อื่นเดะ ผู้พ่อนี่สิเป็นผู้ซื้อ แต่ว่าคันคันแม่ฝันนี่คือซื้อโลด เพราะว่าโดนโดนฝันเทื่อหนึ่งแต่ฝันแม่น ฝันแม่นอีหลียอมรับอยู่ งวด อั่น งวดที่เลาให้ อั่น สองสามนั่น พากันหัวขวนเลาเนาะ ว่าเลขอิหยังสิมาออกสองสาม มันก็ออกมาอีหลีสามสองเนาะ
อืม
งวดนั้น เลขจั่งใดมันสิมาออกตัวนี้ว่าซั้นว่าออกอีหลี จั่งว่างวดนี้เลาให้ตัวเดียวนั่นล่ะ ศูนย์เจ็ดสาม
ก็เพื่อมันสิเป็น
เม็ดเดียวคอลอ
ตัวเลขที่เพิ่นมาให้โชคเพราะว่าเพิ่นห่วงตาเนาะ
เพิ่นห่วงตา เพิ่นย้านบ่มีผู้เบิ่ง เพิ่น เพิ่นก็นำเบิ่งน่ะ ก็ ก็บ่อึดดอกผู้เบิ่งนั่นน่ะ
อืม
แนวกินก็บ่ให้อึดให้อยาก
ค่ะ
แต่ความห่วง
แต่ความเพิ่นห่วง
ว่าแล้วก็ออดๆแอดๆนำกัน
แม่น เลา เลาป่วยซากัน
อืม
ป่วยคู่กันมานะ
เพิ่ง
เบิ่ง เบิ่งพ่อแล้วก็เบิ่งแม่เนาะ
เพิ่งเสียไปเนาะ
จั่งว่าไปนอนอยู่กลางเนาะ ลากมาโฮมกันไว้แล้วเจ้าของนอนกลางเนาะ
อืม
คราวเดียวก็เปลี่ยนแพมเพิสให้พ่อ คราวเดียวก็เปลี่ยนแพมเพิสให้แม่
อืมสองฝั่ง
เอาไปมาก็บ่ได้พักผ่อนตั่วบัดนี้ คนโตผู้เดียว
ศูนย์เจ็ดสามติเจ๊
ศูนย์เจ็ดสามเม็ดเดียว
ศูนย์เจ็ดสามเม็ดเดียว
อืม
นี่ล่ะ
ค่ะ
งามงามพี่น้อง
ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เลข
งาม
พ่อฝันว่าแม่ที่เสียแล้วมาบอก
อืม
พี่น้องผีบอกโหนเด้อพี่น้องเด้อ ใช้ดุลพินิจเอา แต่ว่าตอนเลาเป็นคนนี่ก็คือเป๊ะ บ่ได้กลับบ่ได้โต๊ดบ่ได้หยัง ตรงเป๊ะ ตอนเลาเป็นคนน่ะ
ค่ะ
แต่อันนี้คือเลาเสียแล้ว เราก็บ่มั่นใจว่า
อืม
มันจะโหนลงบ่หรือจั่งใด เพราะว่าเลาเพิ่งจะมาบอกงวดแรก
บ่แน่อาจสิสามตัวตรงเป๊ะก็ได้
แม่น อาจจะสามตัวตรง
หรือสิตัดออกมาเป็นสองตัวก็ได้เนาะ
มันบ่แน่นอน
อ่ะคันเจ๊ตู่มักคันสองตัวที่ตัดออกมาเจ๊ตู่มักก็ได้
ก็มักเจ็ดสามนี่ เพราะมันเป็นเลขขันน้ำมนต์เพิ่นเดะ
มักเจ็ดสามแม่นบ่
อ๋อมันก็ไปตรงกับเลขขันน้ำมนต์ที่ทำพิ
ศูนย์ สามตัวเลยเดะ ศูนย์เจ็ดสาม เลขขันน้ำมนต์
เลขงามเนาะค่ะเนาะ
เจ๊ถ่ายรูปมา ส่งให้เบิกทรัพย์อยู่เดะล่ะ ส่งให้ฮอดมนตการ เบิกทรัพย์ยังเบิ่งบ่เป็นเพิ่นยังว่าอยู่ ศูนย์เจ็ดสามว่า
เบิ่งบ่เป็นแล้ว
เลขบักเขียก็เลขสามห้าเมิ่งเกิ้งอยู่ออกฮานอยก็ว่าเบิ่งบ่เป็นอีกส่งมาให้
ขันน้ำมนต์ว่านี่แหม เออ มันก็เห็นแต่ในบักเขีย
มันเป็นเลขห้า เลขสามห้า ห้าสามตัวบักงาม
บ่ตีมาให้พร้อม
ให้ว่าอั่น
บักเขียก็เห็นแต่ในหั้นแหล้วเนาะ
แต่ แต่อันนี้ก็คือ
เออ
ยายที่เราเสียไปแล้วเนาะแม่เจตู่เสียไปแล้วนะคะ
แม่นจ้ะ
นำมาเข้าฝันบอก
จ้ะ
เราเป็นห่วงตา
นำมาเข้าฝันพ่อ ผู้พ่อที่ฝันพี่น้องบ่แม่นเจ๊ตู่ฝันเดะ
จ้ะ
เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะเสียใจนำเด้อเจ๊ตู่
พ่อก็ป่วยพ่อก็ป่วย จ้า
เพิ่นเสียแม่ไปเนาะค่ะเนาะ
นี่เอาเบิ่งเอานี่เจ็ดสามเบิ่งศูนย์เจ็ดสามเบิ่งศูนย์สาม
เจ็ด
โอ้คันข้อยเห็นอยู่อันนั้น
เลขมะเขือ
บ่เลข
เขา
เลขขันน้ำมนต์
ขัน
ขันน้ำมนต์
เลขขันน้ำมนต์นี่ทันออกเด้
น้ำมนต์
ข้อยเบิ่งแล้วข้อยเบิ่งบ่ออกคือกัน
เลขบัก เออ เลขบักเขือนั่นออกแล้ว
เอาตามเจ้าว่าล่ะ
เออนั่นเอาตามเลานี่ล่ะ
อืม
เอาตาม
อ่ะ
เบิ่งบ่ออก
เลานี่ล่ะ
สรุป
เห็นบ่
ท้ายคลิปเจ๊
นี่ล่ะ
ฟันให้เม็ดเดียว
เม็ดเดียวก็คือศูนย์เจ็ดสาม
อันนี้ผู้ใดฝัน
พ่อ
ฝัน
ฝันว่าแม่ที่เสียแล้วมาบอก
มาแม่ ค่ะ
แม่เพิ่งจะเสียไปหว่างวันที่ห้าที่ผ่านมาน่ะ สดสดร้อนร้อน
ค่ะ
บ่ เจ๊ตู่บ่ได้ฝันเห็นเลาจักเที่ย เพราะว่าเลา
เอาขอแสดงความเสียใจด้วยเด้อเจตูเด้อ
จ้า
ตัวเลขเนาะเพื่อมาเพื่อชอบนำเพื่อแม่เจตู่เพิ่นกลับมาให้โชค
นี่ล่ะค่ะ
ให้โชคเด้อ
พอเพราะว่าเพิ่นห่วงกันเพิ่นยังห่วงกันอยู่
มีคำหนึ่งเจ๊ตู่เว้ากับเพิ่นก่อนเพิ่นสิเสีย
เจ้าคือว่าคือเป็นตาไห้แท้
แม่น
มันเสียงมัน มันบ่มีเสียงเจ้าอย่า
บ่
ให้หลายเสียง
มายุข้อยให้
เพิ่งเสร็จงาน
ไปให้
ข้อยเว้ากับเพิ่นก่อนข้อยสิก่อนเพิ่นสิเสียแม่
จักบาทเด้อนี่ว่าติ
ค่ะ
เลี้ยง อั่น เลี้ยงนี่ได้หยังแม่ เลี้ยงนี่ได้หยัง
อืม
มีหยังได้บ่นี่ มันก็สิมีแนวได้อยู่นั่นล่ะ เลาว่าจั่งซี้
ค่ะ
พอตั้งแต่เลาเสียปุ๊บ ขอนคาเรือน เลขบักเขือเลา เจ๊ตู่ไปซื้อสามห้า ได้ฮานอยหมื่นหนึ่ง
ปาดโถ
ก็ยังว่าเพิ่นยู้ใส่
ปาดเจ้าคือใจแท้
เอาได้มาใส่งานเพิ่นพอดี เอาซื้อตัวละร้อยคูณร้อยเลย มันออกนอยพิเศษเลย
อืม
ได้หมื่นหนึ่งเต็มเต็มเลย
ค่ะ
น้อยบ่
มื้อนั้น อั่น ไอ้ อั่น ป๊อบมันนั่น ไอ้น้อยหมู่เนาะ มันเอาบักเขือไปไว้ ไอ้ป๊อบมันว่าแม่น้อยมาเอา อั่น บักเขือออกซื้อ อั่น หาเงินค่าหมูให้เราว่าซั้น เอาออกมาเลขสามห้าโตบักอย่างงามเนาะ
ค่ะ
เอาก็ซั้นก็เอาฮานอย เอาฮานอยก่อนนี่ล่ะ เพราะว่ามื้อนี้มันบ่มีลาวว่าซั้น ก็ใส่ฮานอยเลยก็ได้เลยหมื่นหนึ่งได้จ้างหมอลำให้เลาเลย
ก็ได้ พอดี พอดีได้เงินใช้งานใช้งานนะ
ใส่งานพร้อม จ้า
ไปไปครับ
บัดนี้ก็บ่แน่เพิ่นอาจให้โชคใหญ่
เพิ่นอาจสิให้ ให้โชค
ค่ะ
อ่า
ขอบคุณเจตู่หลายๆ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
เนาะค่ะ
ขอบคุณเจ๊ต
ะ จ้า ขอบคุณค่ะ
ู
ขอบคุณครับ
เม็ดเดียวเด็ดเด็ด